สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ถึงจุดเสื่อมมนต์ขลัง ประยุทธ์ผวาถูกคว่ำกลางสภา จัดงานเลี้ยงรัฐบาล เอาใจพรรคร่วมรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐ โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เตรียมเป็นเจ้าภาพจัดดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาล เพื่อกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างสสด้วยกันเอง และระหว่างสสกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เคยถูกสสพรรคพลังประชารัฐร้องว่าทำตัวห่างเหินกับสสโดยจะมีพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปร่วมงานด้วยในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ที่สโมสรราชพฤกษ์นอร์ทปาร์ค วิภาวดีรังสิต แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์เคยถูกสสเรียกร้องว่าเว้นระยะห่างกับสสพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาล ดังนั้นพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเตรียมเป็นเจ้าภาพเชิญหัวพรรคร่วมรัฐบาลและสสพรรคร่วมรัฐบาลเข้าร่วมรับประทานอาหารค่ำเพื่อพบปะสังสรรค์กระชับมิตรที่สโมสรราชพฤกษ์นอร์ทปาร์ควิภาวดีรังสิตในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้โดยเชิญพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์เข้าร่วม คาดว่าในงานดังกล่าวจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์โดยจะประกาศชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์ว่าจะตอบรับด้วยหรือไม่นายไผ่ ลิกค์ สสกำแพงเพชร และรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการนัดรับประทานอาหารระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ว่าพลเอกประวิตรมอบหมายให้ประสานจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับพรรคร่วมรัฐบาลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อนำไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน ไม่ใช่ลักษณะงานเลี้ยงหรืองานสังสรรค์แต่อย่างใดเรื่องนี้ได้แจ้งไปยังวิปรัฐบาลแล้ว จะเชิญสสและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมาร่วมงานดังกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์มาร่วมงานดังกล่าวด้วยหรือไม่ นายไผ่กล่าวว่าไม่ทราบเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะประสานเรื่องดังกล่าวต่อไปรายงานข่าวแจ้งว่างานดังกล่าวเป็นดำริของพลเอกประวิตรเนื่องจากต้องการให้สสพรรคร่วมรัฐบาลพบปะกันเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในสมัยประชุมสภานี้หลังไม่ได้จัดมากว่า 1 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ประกอบกับช่วงที่ผ่านมามีข่าวความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลมาตลอดรวมถึงการทำงานในสภา ที่มักจะพบปัญหาทั้งองค์ประชุมล่ม ซึ่งการประชุมสภาสมัยนี้มีการพิจารณากฎหมายสำคัญ อีกทั้งถือโอกาสแนะนำนายนิโรธสุนทรเลขา สสนครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐที่เป็นประธานวิปรัฐบาลคนใหม่ ได้สร้างความคุ้นเคยกับสสพรรคร่วมรัฐบาลให้มากขึ้น และคาดว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์จะตอบรับคำเชิญ เพราะนายกต้องการใกล้ชิดสสมากขึ้นเพื่อลดช่องว่างระหว่างกัน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงข่าวพรรคพลังประชารัฐ นัดพรรคร่วมรัฐบาลทานข้าวกระชับมิตร ในวันที่ 26 พฤศจิกายน ว่ารับแจ้งจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว โดยจะแจ้งสสของพรรคให้ทราบต่อไปโดยพรรคประชาธิปัตย์พร้อมให้ความร่วมมือพบปะตามคำเชิญของพรรคพลังประชารัฐ และมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เจอพร้อมๆกันบ้าง นอกเหนือจากการเจอในสภา ด้านนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงนัดหมายรับประทานอาหารระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ว่าพลเอกประวิตรได้โทรมาประสานตอนแรกจะเป็นวันที่ 19 พฤศจิกายน แต่ลืมไปว่าเป็นวันลอยกระทงจึงเลื่อนไปเป็นวันที่ 26 พฤศจิกายนแต่ตนคงมอบหมายให้รองหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนำทีมไปเพราะติดภารกิจประชุมองค์การอนามัยโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าสัมพันธ์ดีอยู่แล้วแต่บางทีก็คิดถึงกันเพราะไม่ได้เจอมานาน สถานการณ์งานเลี้ยงรัฐบาลสัญญาณการเมืองสู่ยุบสภาไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะมุ่งมั่นที่จะนำรัฐนาวาเข้าสู่การประชุมเอเปกในเดือนสิงหาคม 65 พลเอกประวิตรจะใช้วลีอมตะไม่รู้ไม่รู้มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองถึงกระนั้นการเคลื่อนไหวทั้งในการเมืองทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรก็ชัดเจนพูดตามสำนวนของ Game of Thrones ต้องบอกว่า Winter is coming นั่นคือเหมันกำลังจะมาเยือนนั่นคือการเลือกตั้งอยู่อีกไม่ไกลแล้วจำเป็นต้องมีการเตรียมรับที่ชัดเจนคือการเร่งเวลาในการเปิดประเทศการกระชับเรื่องของวัคซีนเพื่อสร้างแนวโน้มใหม่ทางเศรษฐกิจและรับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดไม่ว่าพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์คือเดินสายหาเสียงและสร้างคะแนนนิยมทางการเมือง เด่นชัดยิ่งคือบทบาทของพลเอกประวิตรไม่ว่าจะเป็นการดึงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาออกจากกรุงเทพมหานครปักหมุดรับมือใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปมที่ทำให้ความมั่นใจของพลเอกประยุทธ์ยังไม่เต็มร้อย ไม่ได้เป็นปมแห่งอำนาจที่เป็นปัจจัยภายใน แต่เป็นปมแห่งเอกภาพกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน เพราะพิมพ์เขียวทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ คือปฏิมาทางการเมืองของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อำนาจความแข็งแกร่งของพลเอกเปรม คืออำนาจเหนือรัฐราชการที่มีลักษณะรวมศูนย์ โดยมีกองทัพเป็นองค์นำ จากนั้นพลเอกเปรมใช้อำนาจนี้ไปนำและอยู่เหนือพรรคการเมือง อำนาจนี้ของพลเอกประยุทธ์ยังดำรงอยู่อย่างไม่มีเสถียรภาพเพียงพอ วันเวลาของการยุบสภาจึงยังไม่บังเกิด ไม่ว่าคำปรารภของพลเอกประยุทธ์ในเรื่องสภาล่ม และการใช้ความไม่แน่นอนในระบบรัฐสภามาเป็นเครื่องมือ สะท้อนถึงจุดอ่อนที่ดำรงอยู่ภายในพรรคร่วมรัฐบาล การจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในจึงเกิดตามมาอย่างรวดเร็วความหมายของงานเลี้ยงสังสรรค์จึงไม่ได้หมายถึงการกระชับอำนาจ แต่ที่สำคัญคือจุดนัดหมายสำคัญทางการเมือง หากมีความมั่นใจย่อมนำไปสู่การยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ